สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อาเนอร์โล่งอกพาหงคว้าชัยพร้อมคลีนชีตเป็นยังไงล่ะบักหัวเม่งดีใจอยู่บ่ล่ะสิได้หายใจทั่วท้องเลยเด้อนัดหนาเอาจังสีเด้อบักหัวเม่งเอ่ยออกปากยอมรับแล้วนะฮะอาเนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกปากยอมรับโล่งอกสุดขีดหลังพาหงแดงกลับสู่เส้นทางแห่งชัยชนะได้สำเร็จในเกมบุกมาสยบเวสต์แฮมยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่สามสิบพฤศจิกายนโดยทีมคว้าคลีนชีตได้เช่นกันนะครับรอๆพี่น้องรอๆสล็อตแสดงความโล่งใจหลังเห็นนักเตะหงแดงโชว์ฟอร์มข่มขุนค้อนได้อย่างที่ต้องการและคว้าสามแต้มออกจากลอนดอนสเตเดียมได้จากสองประตูในครึ่งหลังของอเล็กซานเดอร์อิซักและโคดี้กัปโปโดยสล็อตรายแรกที่ยิงประตูแรกในเกมลีกให้กับสโมสรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมันเป็นความรู้สึกที่โล่งอกเพราะหากคุณแพ้บ่อยๆครั้งเราคว้าโอกาสเอาไว้ได้เราสร้างโอกาสได้เช่นกันในเกมอื่นเราทิ้งโอกาสมากกว่าเกมนี้สล็อตเอ่ยกับสกายสปอร์ต มันช่วยได้หากคุณไม่เสียประตูก่อนหลังจากผ่านไปห้านาทีเพราะมันจะทำให้เกมของคุณเปิดกว้างแต่เกมนี้เราสามารถเล่นได้อย่างที่เราต้องการแฟนบอลเดินทางมาไกลให้กำลังใจเราในวันพุธเราจะเจอกับซันเดอร์แลนด์มันเป็นโปรแกรมที่สุขสำหรับทุกทีมแต่มันก็เป็นก้าวแรก ที่ดีสำหรับเราเราชนะและได้คลีนชีต สล็อตเอ่ยถึงอิซักซึ่งปลดล็อกยิงเม็ดแรกในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับหงแดงด้วยนะครับว่ามันเป็นความรู้สึกที่วิเศษผมไม่ได้วางแผนให้เขาลงเล่นนานเกินไปก่อนเปลี่ยนตัวก็ออกเขาเป็นยอดกองหน้ายอดหัวหอกเขาจบสกอร์ได้ดีต่อก็ถามถึงการรับโมซาลาห์นั่งข้างสนามโดยไม่เปลี่ยนลงเล่นกุนซือดัตเอ่ยว่าเราเล่นกันหลายเกมในสิบวันเราเล่นสี่เกมเรามีนักเตะคุณภาพในทีมมากมายโมเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสรดังนั้นเราจะรอดูกันในเกมกับซันเดอร์แลนด์วันพุธนี้นะฮะว้ายคือว่าเอาสุดเก่าล่ะพี่น้องกำลังเล่นดีแม่นบ่ครับหรือว่าจังไดครับซาลาก็มาก็ได้แต่ว่าก็เล่นให้มันเป็นทีมได้เด้อลูกพี่ ด่วนปลดล็อกความกดดันอิซักทุบสถิติค่าตัวลั่นรู้สึกเหมือนรอมานานก่อนเบิกสกอร์แรกพาหงแดงคืนชีพอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับก็น่าค่าตัวแพงระยับของหงแดงลิเวอร์พูลยอมรับกับสื่ออย่างเปิดอกว่าเขารู้สึกเหมือนต้องรอนานมากกว่าจะยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกให้กับต้นสังกัดใหม่ ได้สำเร็จแม้จะเป็นการลงสนามในนัดที่ห้าก็ตามท่ามกลางเสียงวิจารณ์จากค่าตัวมหาศาล หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์ที่เป็นสถิติสูงสุดของสหราชอาณาจักรนะครับ ในเกมบุกปราบกุนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์นะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หัวหอกทีมชาติสวีเดนผู้นี้เผชิญกับแรงกดดัน มหาศาลทั้งเรื่องความฟิตและฟอร์มการเล่น ก็ได้ระเบิดฟอร์มยิงประตูเบิกสกอร์สุดสำคัญซึ่งเขาเชื่อว่านี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในการเรียกความมั่นใจกลับคืนมา ผมรู้ตัวครับว่ามันนานมากแล้วที่ผมเฝ้ารอเวลานี้และผมพยายามอย่างหนักเพื่อกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดอิซักเผยกับสกายสปอร์ตหลังเกมด้วยสีหน้าโล่งใจผมยังคงอยู่ในเส้นทางที่ต้องต่อสู้แต่ผมดีใจมากที่ทำประตูนั้นได้สำเร็จในฐานะกองหน้าการทำประตูจะช่วยผมได้เสมอเน้นย้ำหงแดงต้องถ่อมตัวที่ชัยชนะไม่ใช่จุดจบ แม้จะคว้าชัยชนะได้สำเร็จนะครับ หลังพ่ายแพ้มาสามนัดรวดแต่อิซักก็กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมต้องถ่อมตัวและมุ่งมั่นทำงานหนักต่อไปเพื่อรักษาโมเมนตัม ที่ได้มาอย่างยากลำบากนี้ เมื่อคุณต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในฐานะที่ทีม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการต่อสู้และคว้าชัยชนะมันมาให้ได้ เขาเน้นย้ำถึงสปิริตนักสู้ เกมนี้ก็เป็นแบบนั้นมันอาจจะไม่ได้สวยงามเสมอไป แต่เรารู้ว่าเราต้องทำประตูได้ และต้องปกป้องประตูของเราด้วยชีวิต ผมคิดว่าทุกคนทำได้ดีมาก เราต้องใช้ชัยชนะครั้งนี้ให้เป็นประโยชน์ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องถ่อมตัวด้วยเพราะเราเพิ่งผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากชัยชนะเพียงครั้งเดียวไม่ได้หมายความว่าเรากลับมาแล้วเสมอไปเราต้องมีสมาธิและทำงานหนักต่อไป อาร์เนอ สล็อตซึ้งใจกองเชียร์หงแดงร้องเพลงเชียร์ก้องสนามยกย่องนี่แหละสิ่งที่ทำให้สโมสร นี้พิเศษ เป็นอย่างไหนล่ะเขาฮ้องเพลงให้มึง มึงก็เฮ็ดผลงานให้มันดีตอบแทนเขาแหละบักสล็อตเอ่ยตอนนี้กูด่ามึงอยู่กูเครียดมึงเฮ็ดให้ทีมแพ้เก้าจากสิบสองเกมกูเลยด่ามึงหนัก มึงพาทีมกลับมาให้ได้แฟนเขาฮ้องให้มึงอยู่ดอกมึงอย่าสิเฮ็ดให้เขาลุกอันเมื่อไหวหลายกูเมื่อยล่ะเมื่อยด่ามึงแหละพี่น้องเอ่ย พายุอารมณ์ข้างนะครับสล็อตซึ้งใจน้ำตาคลอเบ้าแฟนบอลหงแดงร้องเพลงเชียร์ก้องชี้นี่แหละ ดี เอ็น เอ สโมสรเขาฮ้องเพลงเชียร์ก็ตอบแทนกันเด้อที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับท่ามกลางกระแส ความกดดันที่ถาโถมเข้าใส่อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลที่เพิ่งพาทีมพ่ายแพ้ไปถึงเก้าจากสิบสองนัดก่อนหน้านี้ เกมที่บุกไปชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์นะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่ชัยชนะที่หยุดความย่ำแย่เท่านั้นแต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนทางใจที่สำคัญที่สุด เสียงเชียร์สยบวิกฤตสล็อตสารภาพมีความหมายอย่างมาก หลังประตูปลดล็อกของอเล็กซ์ ไอซักและลูกย้ำชัยของโคดี้ กาโบที่ช่วยหงแดงรอดพ้นจากสถิติการพ่ายแพ้สิบจากสิบสามเกมสิ่งที่น่าจับตาที่สุดคือเสียงเพลงเชียร์อาร์เนอร์สล็อตที่ดังกึกก้องจากอัฒจันทร์ทีมเยือนตั้งแต่ต้นจนจบเกม ในงานแถลงข่าวหลังจบเกมนะครับกุนซือชาวดัตช์เปิดใจด้วยนะครับว่าความซาบซึ้งจากการสนับสนุนนี้มีความหมายอย่างมากโดยเฉพาะยิ่งในยามที่ผลงานของทีมตกต่ำถึงขีดสุด การที่คุณมีฟอร์มที่ย่ำแย่แต่แฟนบอลยังคงเดินทางมาเต็มสนามและให้การสนับสนุนตั้งแต่ต้นจนจบเกมนั่นคือสิ่งที่พิเศษมากๆสล็อตเน้นย้ำ มันบอกผมว่าสโมสรแห่งนี้เป็นหนึ่งเดียวกันเสมอและในสถานการณ์ที่ยากลำบากพวกเขายิ่งให้การสนับสนุนและนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้สโมสรนี้พิเศษกว่าที่อื่น สล็อตชี้ว่าการเชียร์ใครสักคนในยามที่สำเร็จนั้นง่ายแต่การยืนหยัดเคียงข้างกันในยามที่วิกฤตต่างหากที่แสดงถึง ดี เอ็น เอ ที่แท้จริงของสโมสรและแฟนบอลลิเวอร์พูล เอฟ เอส จี หนุนหลังเต็มสูบอนาคตสล็อตยังมั่นคง แม้จะมีเสียงเรียกร้องให้ปลดเขาออกจากตำแหน่งและบางส่วนถึงกับอยากให้ดึงเจอร์เก้นคล็อปกลับมาแต่แหล่งข่าววงในยืนยันว่าแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือ เอฟ เอส จี เจ้าของสโมสรยังคงหนุนหลังสล็อตอย่างเต็มที่ การยืนยันนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารระดับสูงอย่างริชาร์ดฮิวและมาร์คเอเวิร์ตที่ยังเชื่อมั่นในโค้ชที่เคยพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ตั้งแต่ฤดูกาลแรก อย่างไรก็ตามนะครับหากฟอร์มของทีมยังคงแกร่งอย่างน่าใจหายอีกโค้ชรายนี้ยังคงต้องอยู่ในสายตาของทุกคนอย่างใกล้ชิดแต่การได้เห็นแฟนบอลกลุ่มใหญ่พร้อมกระจายร้องเพลงเชียร์และจากที่เคยมีเหตุการณ์แฟนบอลเดินออกจากแอนฟิลด์ก่อนจบเกมย่อมเป็นกำลังใจอันอบอุ่นที่เข้ามาในช่วงเวลาที่ถูกต้องนะฮะ เฮ้ยตอบแทนพวกกูเนเด้อแฟนบอลเนี่ยชนะเมื่อวันพุธแล้วก็ไปชนะอันลีดอีกสองแมตช์เนี่ยง่ายๆนึงดอกเฮ็ดให้มันได้ ด่วนคาร่าชี้เปี้ยงเวียดคือเดอะบอยคนใหม่ ฟอร์มเทพไร้ซาร่าบีบสล็อตจัดทัพใหม่ทั้งแผง เฮ้ยเมื่อคืนซาร่าบ่ได้ลงมันคือไหลเลื่อนแต่ครับพี่น้องเอ้ยหรือว่าจังไหนนี่จะมีกันละเกินนะครับตำนานลิเวอร์พูลออกโรงประทับใจแบบสุดขีดย่องย่องฟลอเรียนเวียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวเยอรมันว่าระเบิดฟอร์มเก่งที่สุดนับตั้งแต่มาอยู่กับทีม ในเกมที่หงแดงบุกเชือดเวสต์แฮมยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์และส่งสัญญาณเตือนไปถึงผู้จัดการทีม อย่างอาร์เนอร์สล็อตว่าต้องล็อกตำแหน่งทองคำนี้ให้ดาวเตะรายนี้แบบถาวรนะฮะ ตำแหน่งหมายเลขสิบด้านซ้ายคือจุดที่เขาเก่งที่สุด ฟอร์มอันโดดเด่นของฟลอเรียนเวียตในวัย ยี่สิบสอง ปีเกิดขึ้นอย่างน่าจับตาในวันที่โมซาลาห์ถูกรับเป็นตัวสำรองเขาได้รับบทบาทเป็นกองกลางตัวรุกอิสระ ภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่ธรรมชาติของเขาคือการขยับไปประจำการในพื้นที่ด้านในฝั่งซ้าย ซึ่งเป็นจุดเดียวกันกับที่เขาเคยเฉิดฉายและฉายแสงแบบสุดๆสมัยอยู่กับเลเวอร์คูเซน กาลเกอร์ฟันธงผ่านสกายสปอร์ตผมคิดว่านี่เป็นสัญญาณแรกที่แสดงให้เห็นศักยภาพที่แท้จริง ตั้งแต่ตอนที่เขาเวียดย้ายมาผมเคยบอกเขาว่าผมมองว่าเขาเป็นตัวตายตัวแทนของเควินเดอบรอยน์ในพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว นี่คือจุดที่สโมสรต้องการให้เขาอยู่ในสนามและนี่คือจุดที่เขาเก่งที่สุดคาราเกอร์เน้นย้ำพร้อมชื่นชมสถิติการจ่ายบอลที่แม่นยำถึง สี่สิบสอง ครั้งจาก สี่สิบห้า ครั้ง ปัญหาใหญ่ที่รอสล็อตจะ รวมซาร่ากับเดอะบอยคนใหม่ได้อย่างไร แม้จะดีใจกับฟอร์มการเล่นของเวียดนะครับแต่กาลเกอร์ก็ชี้ว่านี่คือปัญหาที่น่าปวดหัว สำหรับอาร์เนอร์สล็อตเพราะฟอร์มระดับเทพของฟลอเรียนเวียตในตำแหน่งนี้ อาจจะกระทบต่อผู้เล่นคนอื่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เวียดกับซาร่าการที่เวียดเล่นได้ดีในพื้นที่ด้านซ้ายทำให้แนวรุกของทีมไม่ได้มีปีกขวาธรรมชาติอย่างซาร่าซึ่ง จะกลับมาลงสนามได้อย่างเสมอๆได้อย่างไร เวียด กับโซบอสไลเวียดเล่นในพื้นที่ด้านในฝั่งซ้ายได้ดี จนดันให้โดมินิกโซบอสไลมาเล่น ด้านในมากขึ้นแล้วบทบาทที่แท้จริงของโซบอสไลจะอยู่ตรงไหน เน้นย้ำการค้นพบตำแหน่งที่ดีที่สุดของฟลอเรนเวียตคือข่าวดีที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีผู้เล่นระดับเควินเดอบรอยน์อยู่ในมือแต่ความท้าทายของสล็อตก็คือการจัดทัพเพื่อรักษาสมดุลและดึงศักยภาพของผู้เล่นทุกคนโดยเฉพาะโมซาลาห์ในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาล ด่วนพบแล้ว โลกต้องตะลึงคู่หูมหาประลัยเวียตโซบอสไล สล็อตจุดระเบิดนะครับลิเวอร์พูลผงาดฟ้าพบคู่หูมหาประลัยใหม่ที่โลกต้องตะลึงนั่นคือเวียตกับโซบอสไล ลิเวอร์พูลกลับมาทวงบัลลังก์อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสร้างความประหลาดใจด้วยการปรับทัพครั้งใหญ่ก่อนพาหงแดงบุกคว้าชัยชนะเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้สำเร็จ แม้ฟอร์มโดยรวมจะยังไม่สุดนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ให้ผลตอบแทนเกินคาดหลายคนอาจจะพูดถึงอเล็กซานเดอร์ซักและวิกเตอร์โอซิมเฮนแต่ตอนนี้ทุกคนต้องลืมไปก่อน เพราะสล็อตได้ค้นพบคู่หูใหม่ ที่ทีมไม่เคยรู้ว่าขาดหายไป และผลงานในนัดล่าสุดคือบทพิสูจน์ว่าพวกเขาสมควรลงเล่นร่วมกันทุกนัด เวียดกับโซบอสไล สองประสานพลังทำลายล้างที่หยุดไม่อยู่นี่คือการตัดสินใจที่กล้าหาญระดับหักมุม สล็อตช็อกแฟนบอลด้วยการดรอปโมซาร่าแล้วส่งโดมินิกโซบอสไลขึ้นไปประจำการทางฝั่งขวาเปิดทางให้ฟลอเรนเวียตเล่นในบทบาทหมายเลขสิบที่เขาถนัด และผลลัพธ์ก็คือฟอร์มระดับ masterpiece เวียตคือ playmaker ดาวเตะชาวเยอรมันนะครับนี่คือผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามอย่างแท้จริงแม้ไร้ชื่อทำประตูและแอสซิสต์แต่สิ่งที่เขาทำก็คือการสร้างความสัมพันธ์ระดับเทพกับโซบอสไล สร้างสรรค์เกมรุกอันตรายทั้งคู่จ่ายบอลประสานงานกันได้อย่างชันฉลาดสร้างสรรค์การเล่นที่ยากจะคาดเดาและหยุดยั้ง พาลิเวอร์พูลเดินหน้าต่อไปต่อเนื่องได้อย่างดุดัน พลังงานเหลือล้น ด้วยการทำงานหนักตลอด เก้าสิบ นาทีทั้งคู่ได้เติมเต็มพลังงานที่ขาดหายไปของทีมในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างสมบูรณ์แบบฟอร์มของเวียตในเกมกับเวสต์แฮมนั้นโดดเด่นเป็นพิเศษแสดงเห็นชัดเจนว่าในฐานะคู่หูพวกเขาสามารถก้าวขึ้นไปสู่ระดับที่ยากจะหาใครมาต้านทานได้เลยทีเดียวสัญญาณอันตรายซาร่าเจอปัญหาใหญ่แม้ว่าโซบอสไลอาจไม่ต้องแบกรับภาระคนเดียวเหมือนช่วงต้นฤดูกาลแต่ผลงานของเขาในนัดล่าสุดนั้นแข็งแกร่งและน่าประทับใจ กว่าซาร่าอย่างเห็นได้ชัด นี่คือสัญญาณที่เตือนดังสนั่นสำหรับดาวเตะอียิปต์ หากเขาต้องการทวงตำแหน่งตัวจริงคืนซาร่าต้องงับฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาเท่านั้น ปัญหาการหมุนเวียนนักเตะลิเวอร์พูลมีเกมหนักรออยู่สองนัดในสัปดาห์นี้ซาร่าอาจจะได้รับโอกาสลงสนามแต่เขาอาจไม่ได้เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งอีกต่อไป ดรอปไม่ได้ด้วยฟอร์มที่ดรอปไม่ได้ของเวียตและความคงเส้นคงวาของโซบอสไลทำให้ปีกกดกันอย่างซาร่าจะต้องยอมเริ่มต้นบนม้านั่งสำรองอีกครั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สรุปสล็อตพบสมการที่ลงตัวของลิเวอร์พูลแล้วเวียตโซบอสไลคือคู่หูที่พร้อมเขย่าพรีเมียร์ลีกซาร่าจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อพิสูจน์ตัวเองหากไม่ต้องการถูกจับดองที่ม้านั่งสำรองอย่างถาวรนะฮะโอ้โห ด่วนกรีดสเกลเซอร์เปิดใจถึงหงแดงสะเทือนแอนฟิลด์คอตาเซมการ์ดกุยทางคืนหลัง ลิเวอร์พูลนะครับมีสิทธิ์ดึงตัวกลับคอตาเซมการ์ดแบ็กซ้ายกรีดของโรม่ายอมรับเปิดเผยนะครับว่าเขาคิดถึงเมืองลิเวอร์พูลและยังคงมีความผูกพันลึกซึ้งกับทีมหงแดงพร้อมส่งสัญญาณชัดเจนว่าปีหน้าคือเรื่องราวที่แตกต่างท่ามกลางกระแสข่าวที่อนาคตของแอนดรูโรเบอร์สันและตัวเขาเองกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เส้นทางสู่กรุงโรมตัวสำรองอันดับที่สาม การมาถึงของมิลาเกอร์เกตในช่วงซัมเมอร์ทำให้ตำแหน่งของเซมิการ์ดในถิ่นแอนฟิลด์ต้องถอยร่นไปเป็นตัวเลือกอันดับที่สาม รองจากกัปตันทีมแอนดรูโรเบอร์สันทำให้ลิเวอร์พูลตัดสินใจปล่อยตัวกองหลังดีกรีทีมชาติกรีซรายนี้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับโรม่าในศึกกัลโชเซอิตาลีตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา อนาคตสันคอนโรเบอร์สันอาจอำลาเซมิการ์ดเตรียมคัมแบ็ก สถานการณ์สัญญาของนักเตะสร้างความน่าสนใจขึ้นเมื่อโรเบอร์สันกำลังจะหมดสัญญาในช่วงเดียวกันกับเซมิการ์ดกลับมาจากการยืมตัวขณะที่เซมิการ์ดเองก็จะเหลือสัญญาอีกเพียงหนึ่งปีเท่านั้นทำให้เกิดการวิเคราะห์ว่านี่อาจเป็นจังหวะที่หงแดงจะปล่อยโรเบอร์สันออกไปและดึงอดีตตัวสำรองอย่างเซมิการ์ดกลับมาเป็นแบ็กอัพให้กับเคอร์เกตในฤดูกาลหน้า สมัยการในวัย ยี่สิบเก้า ปีเปิดใจกับ The Atlantic ด้วยน้ำเสียงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักต่อสโมสรเก่าอย่างชัดเจน เมื่อผมคิดถึงเมืองนี้ ผมอยู่ที่นั่นมา ห้า ปี ผมรักทุกสิ่งทุกอย่างในลิเวอร์พูล พวกเขาเป็นส่วนพิเศษในหัวใจของผม ผมปรารถนาให้สโมสรนี้ได้รับทุกสิ่ง เพราะตั้งแต่วันแรกผมทุ่มเทอย่างเต็มที่ที่นั่น ผมคือกรีดสเกลเซอร์ และจะเป็นตลอดไป เมื่อถูกถามถึงโอกาสการกลับมาสู่แอนฟิลด์เขาตอบอย่างน่าตื่นเต้นว่า คุณไม่มีทางรู้ ปีหน้าคือเรื่องราวที่แตกต่างสำหรับผม ผมอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะคว้าแชมป์ มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในปีหน้า ส่วนฟอร์มกับโรม่า ข้อกังขาที่ต้องพิสูจน์ แม้ใจจะอยู่กับลิเวอร์พูล แต่สิ่งที่น่ากังวลคือ ฟอร์มการเล่นของเขาในอิตาลียังไม่น่าประทับใจเท่าที่ควร สมัยการเริ่มต้นกับโรม่าด้วยการทำหนึ่งแอสซิสต์ในศึกยูโรปาลีก แต่หลังจากนั้นเขาเริ่มหลุดจากตำแหน่งตัวจริงอย่างต่อเนื่อง แม้กระทั่งเมื่อเอลคาริโยแบ็กซ้ายธรรมชาติอีกคนบาดเจ็บ แต่กุนซือกลับเลือกใช้เวสลีย์ซึ่งเป็นแบ็กขวาให้มาเล่นฝั่งซ้ายแทนเขาบ่อยครั้ง สถิติในกัลโชเซอิตาลีลงเล่นไปหกนัด เป็นตัวจริงสองนัด และยังไม่สามารถการันตีความสม่ำเสมอได้ สมัยการจำเป็นจะต้องเร่งสร้างผลงานให้โดดเด่นตลอดช่วงเวลาที่เหลือ เพื่อโน้มน้าวให้โรม่ายื่นข้อเสนอซื้อขาด หรือทำให้ลิเวอร์พูลมั่นใจพอที่จะดึงเขากลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมในฤดูกาลหน้านะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ